เรือนหอไบร์ทโตหลังใหญ่มาก โตออกค่าใช้จ่ายในการสร้าง ส่วนไบร์ทดูแลในฐานะเจ้าของบ้าน
คนจ่ายเงิน
คนจริงห้องน้ำอยู่ตรงไหนบ้างยังไม่รู้
จัด
ผมถามว่าบ้านมันห้องน้ำกี่อย่างเขาไม่รู้
ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็รับรู้ได้ถึงความอลังการและกว้างขวาง ภายในตกแต่งด้วยสีเบจเรียบหรูดูมีสไตล์ ซึ่งแบ่งห้องไว้เป็นโซนๆ พิเศษสุดก็คงจะเป็นห้องเปียโนของโตเขานี่แหละ รวมๆแล้วคือน่าอยู่อบอุ่นมาก เหมาะสมที่จะเป็นครอบครัวที่สุด
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใด
เพราะอย่างที่ชาวเรารู้กันว่าไบร์ทโตนั้นแต่งงานกันมาสักพักแล้ว และยังเป็นคู่ที่แฟนๆ cheer up ให้มี baby เร็วๆอีกด้วย งานนี้พี่โตก็เล่นกับใจคนดูไม่หยุดลงคลิปล่าสุดช็อตรูปท้องภรรยา ก็ทำเอาเราคิดว่าน้องต้องมาแล้วแน่เลย แต่ดูทรงคงไม่ใช่ เพราะไม่นานมานี้โตไบร์ทเขายังพาแม่โอไปวิ่งมาราธอนกันอยู่เลย บอกเลยว่าไม่มีเหนื่อยหน้าตาแต่ละคนคือ happy สุด และที่ชอบมากก็คงจะเป็นความสัมพันธ์ของบ้านนี้ที่พ่อแม่ของโตรักไบร์ทเหมือนลูกสาวอีกคน take care และเอาใจใส่ยิ่งกว่าลูกชายตัวจริงอีก หลักฐานคือช็อตที่แม่และลูกคุยกันว่าถ้าบ้านเสร็จอย่าปล่อยให้เมียทำงานบ้านคนเดียวล่ะ ว่าแล้วแม่โอเขาก็สอนโตปัดกวาดเช็ดถูทันทีเลยค่ะ หรือจะเป็น moment ฉลองวันเกิดของโต เขาก็เลือกที่จะพาเมียมาฉลองกับพ่อแม่ไม่ได้จัดใหญ่เล่นใหญ่เหมือนใครเขา แต่ดูแล้วพิเศษเป็นภาพที่อบอุ่นต่อใจคนดูจนบอกได้ว่าเพราะความกตัญญูและเป็นลูกที่ดีของทั้งสองนี่แหละ ถึงส่งเสริมให้คู่นี้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือมิตรภาพอยู่กับใครก็เป็นที่รักของเขาไปหมด โดยเฉพาะไบร์ทที่นอกจากจะเป็นน้องไบร์ทนักข่าวขวัญใจพี่ป้านาอาแล้ว เธอก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นความสดใสรายวันของทุกคนในวันทำงานอีกด้วยค่ะ
พี่พรซื้อเจ๊จงมาหรือเปล่า อ้าวไม่ได้ซื้อพี่ยุทธเอาพี่ยุทธเอา พี่พรได้ยินไหมคะ รีบหนีไปเลย
ด้านโตเองก็กำลังไปได้ดีกับรายการที่ทำอยู่ ในแต่ละมื้อแต่ละวันโตเขาเหมือนขนศิลปินตัวท็อปมา battle ด้วยตลอด จนแฟนเพลงตั้งตารอทุกวันเลยค่ะ
ไปจากฉันได้เลย
แต่เห็นสองสามีภรรยาทำงานหนักแบบนี้ ทั้งสองก็ไม่ลืมแบ่งเวลามาสวีทกันนะคะ อย่างที่รู้กันว่าโตเขาเป็นนักเปียโน และพยายามฝึกไบร์ทมาตลอดจนได้เห็นนักเรียนคนเก่งเล่นได้แล้ว คนดูก็พลอยภูมิใจไปด้วยกำลังจะปรบมือแต่ดันมาเห็นมือทิพย์ซะก่อน งานนี้ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนกันดี พวกเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากต่างคนต่างเป็นพลังบวกให้กันแบบสุดๆ อย่างไบร์ทเองเวลาอยู่กันสองคน เธอก็เหมือนละอ่อน3 ขวบชอบอ้อนโตตลอด ด้านโตก็ดูเหมือนจะชอบใจมากเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ใครได้เห็นคู่นี้แล้วก็อยากมีแฟนขึ้นมาทันที นี่แหละทั้งสองต่างเติมเต็มความรักให้กันขนาดนี้ ถ้ามีลูกขึ้นมาคงอบอุ่นแบบเป็นเท่าตัวแน่เลย ว่าแล้วภาพที่ทั้งคู่อุ้มสองหมวยก็ขึ้นมาทันทีไบร์ทเธอดูจะ happy มากโตเองก็ละมุนจนอดคิดไม่ได้ว่าถ้าทั้งสองมี baby เป็นของตัวเองขึ้นมา พวกเขาคงต้องเป็นพ่อแม่ที่แสนดีที่สุดในโลกแน่ๆเลยค่ะ